รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดปิดไปกับก้อนหิน แล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้า ลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจ คุยเมฆล่องลอยหยอกล้ออยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล และเกษกาพาคืนเพลง นั่งมองดูดวง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมากลับมาพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ทุกๆคนครับปีนี้คงจะเป็นปีที่สนุกสนานเป็นปีแห่งความสุขของทุกคนสิ่งไหนที่ไม่ดีในปีเก่าคุณผู้ชมทิ้งไว้สั้นลืมมันไปไม่ต้องไปสนใจอะไรที่มันเคยทุกข์เคยเดือดเคยร้อนที่ทิ้งไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหลายคนนั้นโอ้โหไปทำบุญไปเยี่ยมเยียนไปหาญาติผู้ใหญ่ไปกราบคารวะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงจะมีความสุขกันแล้วล่ะครับตอนนี้ก็ปีนี้เราก็กลับมากันทำงานปกติเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นวันใหม่เริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดีๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการท่องไปกับนายเกษตรพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลกุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับคุณผู้ชมโอ้โหมาอยู่บรรยากาศที่ชายทะเลอ่าวไทยครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี่ฮะอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นอาชีพของชาวประมงนั่นคืออาชีพการเลี้ยงหอยแครงครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าอาชีพการเลี้ยงหอยแครงนั้นเป็นอย่างไรหลายๆคนอาจจะชื่นชอบในการกินหอยแครงโอ้โหผมมาดูในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับขมักเขม้นกันอย่างมากเลยครับพี่เขาเนี่ยนะฮะชาวเขาออกไปครับไปยังฟาร์มเขาบอกฟาร์มเลี้ยงหอยนะแล้วก็กลับมาแล้วก็นำหอยเนี่ยนะครับมาขึ้นฝั่งกันที่นี่แล้วก็ส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปจำหน่ายต่อไปวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะเมืองสุราษฎร์ธานีเขาบอกว่าเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะครับคราวนี้จะมาถึงในช่วงของเงาะหอยใหญ่ฮะ หอยใหญ่มาดูว่าหอยแครงนี่นี่จะใหญ่แค่ไหนแล้วหอยแครงนั้นโอ้โหกว่าจะเป็นหอยแครงที่ ให้คุณผู้ชมได้ริมรสชาติหอยแครงอันแสนจะโอชะอันอร่อยนั้นเขาทำกันอย่างไร ตามผมมาดูครับ
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดปิดไปกับก้อนหินแล้วพาให้บินไปแสนไกล เฝ้ามองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้าลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจคุยเมฆล่องลอยหยอกล้ออยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เหมือนเทศกาลพาคืนเพลง นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้จะเป็นไรช่างหัวมัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหบรรยากาศชายทะเลแถวนี้สวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมครับเอาละครับนี่คือหนึ่งอาชีพนะฮะของชาวประมงคือการเลี้ยงหอยแครงตอนนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับชาวประมงที่เลี้ยงหอยแครงมาถือว่าแทบจะทั้งชีวิตแล้วครับอยู่กับหอยแครงมาตลอดเป็นกูรูผู้รู้อ่าผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่ไพบูลย์เจ้าของรุ่งทรัพย์ฟาร์มครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ครับขอบคุณมากเลยวันนี้
ครับ
มาจังหวะช่วงที่เขาเอาหอยแครงขึ้นพอดี <laughs> ช่วงนี้เนี่ยทะเล อ่าลมแรงขึ้นลมแรงนะ
ครับช่วงนี้คือลมแรงครับพี่
ค่อนข้างจะอันตรายป่ะ
มันก็อันตรายแต่ว่าเรือใหญ่ๆไม่คงไม่มีปัญหานะเอา
อ๋อแต่เรือเล็กอย่างเงี้ย
เอาเรือนี่ไม่ไม่ไม่ถือว่าเล็กใหญ่
ใหญ่อ๋อ
อ่านี่ถือว่าใหญ่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเรือเล็กมันส่วนมากจะไปใช้ฮอนด้าสามใช่ไหมแต่ตอนนี้เรือด้านนอกไม่ค่อยอยู่กันใช่ไหม
อ๋อ ประมาณนี้ประมาณนี้ช่วงช่วงอย่างเงี้ยเราเรากล้าลงเรือได้ลงลงลงไปฟาร์มได้
ลงลง ได้ลงไปได้
แต่ถ้าว่าเรือหางยาวเล็กๆเงี้ย
ไม่ไม่กล่าว
ไม่กล้าออกความเลย <laughs> เอาละพี่พิบูลครับหอยแครงเนี่ยโอ้โหช่วงเทศกาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่วันเกิดวันพ่อวันแม่วันสังสรรค์ต่างๆเนี่ย
ครับ
หอยแครงจะเป็นเมนูเด็ดที่อยู่ในจาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหอยแครงลวก
ครับ
หอยแครงปิ้งนะฮะสารพัดจะเป็นหอยแครงนะฮะ
อ่า ครับ
หอยแครงที่เราเลี้ยงกันเนี่ยมันเลี้ยงยากง่ายยังไงจุดเริ่มต้นตอนที่ไพบูลย์หันมาเลี้ยงหอยแครงอ่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่
ก่อนหน้านี้ก็หากินแบบริมชายทะเลใช่ไหมก็หาปลาหาอะไรไปบ้างใช่ไหมแต่เห็นว่าพอเขาเริ่มเลี้ยงหอยแครงเมื่อก่อนเนี่ยจะมี
อ่า อ่า
ไอ้ทีมมาลีใช่ไหมมาเช่าสัมปทานเลี้ยงอยู่เป็นพันไร่อะง่ายๆ
อ่า คนมาเลนะ
คนมาลี
อ๋อ
พอหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็มีแนวความคิดว่าโอ้ยทำไมเราต้องให้นายทุนมาเลี้ยงตรงนี้ใช่ไหม
มันเป็นบ้านเราอ่ะ
อ่าเป็นบ้านเราอ่ะ
ทะเลบ้านเราอ่ะเออ
จริงๆว่าทรัพยากรตัวนี้มันอยู่หน้าบ้านเราใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็เนี่ยมีการว่าเอาลูกลูกพันธุ์ลงมาลงมาปล่อยดูใช่ไหม
เออ ครับ
พอเห็นว่าพอปล่อยแล้วบางครั้งมันก็ได้ผลใช่ไหมบางทีก็ลงลงประมาณสัก
เออ
หนึ่งแสนเนี่ยมันจะได้ถึง
อ่า
สามแสนถึงสี่แสนโดยประมาณตอนนั้น้ใช่ไหมตอนนั้นมันคือว่าคนเลี้ยงน้อยใช่ไหมพอคนเลี้ยงน้อยพอหลังจากเริ่มเลี้ยงเยอะๆเยอะๆเนี่ย
โอ อ่าอ่าอ่ายุคนั้น อ่าอ่าอ่า
การเสี่ยงมันหนึ่งคืออาหารเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงใช่ไหมเพราะปล่อยกันทุกแปลงที่ดู
อ่า อ่าอ่า
พื้นที่สมมติว่ามีสามพันไร่ปล่อยก็เต็มเลยอ่ะ
เออเขาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงกันเขาคิดเป็นแปลงเป็นไร่เหมือนเหมือนทำนาใช่ไหมฮะ
เหมือนกัน
พื้นที่ในทะเลอ่ะ
ครับ
ก็จะวัดกันเป็นไร่เป็นไร่เลยของใครของมันจับจองสัมปทานกันมา
อ่าเป็นไร่ อ่าใช่เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้เพราะเราจับจองใช่ไหม
อ่า
พอหลังจากจับจองแล้วเนี่ยทางประมงเขาก็รู้การเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมเพราะเราต้องเสีย
อืม
ไอ้ใบหางน้ำอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่จะให้เขาไอ้ให้เสียทางกรมประมงใช่ไหม
ครับครับ
เก็บภาษีเอาง่ายๆภาษีพอหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็ออกไปวัดพื้นที่
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้เราดูด้วยสายตาว่าประมาณกี่ไร่กี่ไร่อ่ะ
อ่าอ่า
ห้าสิบไร่มั่งหกสิบไร่บ้างเราก็ไม่รู้เราคำนวณเอาใช่ไหมพอหลังจากนั้นไอ้ทางกรมประมงเนี่ยไปจับเครื่อง
อ่าอ่า อ่า
จี พี เอส เพราะเขาต้องการรู้พื้นที่
โอ้โหขนาดนั้นเลย <laughs>
อ่าว่า ว่าพื้นที่เนี่ยไอ้ประชากรเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่าอ่า
พอหลังนั้นพอจับพื้นที่รู้เลยว่าแปลงนายกเนี่ยกี่ไร่กี่ไร่จับเครื่อง จี พี เอส ล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่า
ใช่ไหมเพราะผมเป็นผู้ช่วยอยู่คือว่าผู้ช่วยประมงคือประมงอาสา
อ่าเราเป็นประมงอาสาใช่ฮะ
อ่า
ทุกพื้นที่จะมีประมงอาสาไม่ว่าจะเป็นอ่าคนที่เลี้ยงอ่าปลาในกระชัง
ใช่ทุกพื้นที่ ครับ
ก็จะต้องมีตัวแทนที่เป็นประมงอาสาเพื่อควบคุม
ครับ
ควบคุมไม่ให้มีการไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วยดูแลพื้นที่ปกปักรักษาน่านน้ำให้อุดมสมบูรณ์นะฮะ
ใช่ อ่าและ และเป็นการให้ข้อมูลด้วยทางประมงเนี่ยประมงส่วนมากประมงทำงานอยู่กับที่ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้รู้บางทีว่ามีจุดอะไรที่ว่าเสียหายสมมติว่าหอยตายมีอาการอย่างไงแม่เราก็บอกประมงแจ้งประมงว่าเอ้ยหอยตัวนี้มันตายใส่อะไรใช่ไหม
เออ อ่าอ่า อ่า อ่า
จากน้ำเสียว่าไอ้น้ำมีพิษหรือว่าจากโรงงานลงมาใช่ไหมเราต้องให้ทางเขาทางพอไปแจ้งประมงประมงก็หาทางนักวิจัยใช่ไหมเขาก็มาเอา
อ่า อืมมาดูให้
เอาหน้าเลนใช่ไหมเอาน้ำเอาไปตรวจดูว่ามีพิษสารพิษอะไรบ้าง
อ่า เออ เออ อือฮึ
ที่ทำไมถึงหอยเสียดายหรือว่าเพราะความจืดเกินไปใช่ไหมตรงนี้ต้องต้องหาข้อมูลด้วย
อืม อืม อ่า พี่ไพบูลย์ครับกว่า ยี่สิบ ปีที่พี่ไพบูลย์เริ่มมาเลี้ยงหอยแครงพอเห็นชาวมาเลย์โอ้โหมาใช้หน้าน้ำเรา
อ่าใช่
เลี้ยงหอยแครงเราก็เอ้ยมันบ้านเราทำไมต้องให้เขาเลี้ยงเราก็เริ่มหันไปศึกษาเรียนรู้ในการเลี้ยงหอยแครงหอยแครงเนี่ยอยากจะให้พี่ไพบูลย์บอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งว่ากว่าผมจะได้กินหอยแครงเนี่ย
ครับ
มันเลี้ยงยากง่ายแค่ไหนจุดเริ่มต้นอย่างไรเราห่างจากทะเลเนี่ยจากฝั่งเราไปทะเลเนี่ยไกลแค่ไหนพื้นที่ในการเลี้ยงมันเป็นยังไงฮะหอยแครงนะฮะ
พื้นที่ในทะเลนี่แต่บ้านผมนะมันเป็นตัวซีอยู่ใช่ไหมตัวซีมันตัวยูอ่ะใช่ไหม
อืม อ่า อืม ครับ มันเป็นทะเลมันเป็นเป็นเป็นชายฝั่งทะเลเป็นตัวตี
ตัวซี อ่า เพราะเพราะเพราะเวลาทะเลแต่ละแต่ละอ่าวมันไม่เหมือนกันมันมันลักษณะที่ว่าเป็นเป็นอ่าวใช่ไหมแต่ของเป็นเป็นอ่าวมันลึกใช่ไหม
อ่า ครับ อ่า
มันเป็นอ่าวลึก
ของเราอ่าวลึกเลย
อ่าเป็นอ่าวมันลึกอยู่มันตัวซีอ่ะ
เออ ครับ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 
อ่าอยู่มันตัวซี
อืม
หลังจากนั้นหอยหอยตัวนี้เราก็มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะเอาเรื่องเอาเอาเรื่องเลี้ยงเลยไหม
อ่าเอาเรื่องเลี้ยงอ่า
อ่าเอาเรื่องเลี้ยง พอมีบริเวณกันเรียบร้อยใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ศึกษาดูว่าพื้นที่แต่ละจุดนี้มาด้านในโซนกลางและโซนนอกใช่ไหม
ครับ อ่า นั่นหมายความว่าในกลางนอกนั่นคือพื้นที่ของระดับน้ำทะเล
ระดับน้ำทะเล
ถ้าอยู่อยู่ใกล้เนี่ยก็คืออยู่ติดฝั่งมากที่สุด
ติดขวางมากที่สุด
ตรงกลางขยับมาหน่อย
ตรงกลาง กำกึ่งเนี่ยไม่นอกคือไม่ใน
อ่าอ่า
คือกึ่งกลางใช่ไหมนอกก็คือนอกไปเลย
อ่า ครับผม
แต่นอกตัวนี้อัตราการเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อยเพราะเราไม่สามารถลงลูกพันธุ์ตัวเล็กๆลงเข้าไปได้
อืม หอยแครงเนี่ยถึงเป็นแม้หอยหอยทะเลก็จริงแต่ปริมาณความเค็มก็
ครับ
ก็อยู่ที่การลอกของตัวหอยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำเค็มที่เราบอกว่าอ่าพื้นที่ในกลางนอกเนี่ย
นอก
พื้นที่ไหนประมาณไหนที่ว่าว่าหอยมันจะอยู่รอดโดยไม่ตายอ่ะ
ส่วนมากจะอยู่ที่ยี่ยี่สิบห้าถึงสามสิบอ่ะความเค็มใช่ไหมแต่ถ้าเลยสามสิบไปแล้วเนี่ยหอยอดโอกาสร่วงเยอะที่สุด
อ๋อปริมาณความเค็ม อืม โอ้แต่ถ้าโตแล้วเนี่ยไม่มีปัญหา
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีปัญหาคือมันก็ยังมีปัญหาใช่ไหมแต่ตอนที่ว่าเราอยู่ด้านในใช่ไหม
อ๋อ อือฮึ
หอยอยู่ด้านในน้ำจะแห้ง
ครับ
ฮะแห้งไปบางส่วน
อือฮึ
คือว่าพอแห้งบางส่วนตัวนี้น้ำมัน ยังไงอ่ะคือว่าน้ำที่ว่ามันมันแห้งมันไม่ได้แค่น้ำเค็มตลอด
อ่าอ่า
บางทีว่าน้ำแค่แค่แค่ประมาณสักเวลาแห้งอย่างเงี้ยแค่เซนสองเซนที่ว่าอยู่หน้าหน้าผิวหน้าเลนใช่ไหมช่วงนั้นแหละสมมติว่าฝนตกช่วง
อ่าอ่าอ่า
ฝนผิดผิดฤดูอ่ะ
อ่าอ่า
ประมาณเดือนแปดเดือนเก้าใช่ไหมฝนตกพอฝนตกความความจืดของฝนเนี่ยไปลงไป
อ่าในน้ำทะเล
กระทบกับน้ำ
อ่า
น้ำทะเลคือว่าน้ำแห้งใช่ไหม
ครับ
มันจะมีความหวานอยู่หน้าดินใช่ไหมแต่ช่วงน้ำลึกเนี่ยที่ว่าโอกาสเสี่ยงพอน้ำลึกเนี่ยความเค็มมันก็อยู่เยอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมนี่เหมือนเราพื้นดินมันแห้งใช่ไหมสมมติว่าพื้นดินแห้งพอฝนตกลงไปที่หน้าเลนใช่ไหมมันทำให้หน้าเลนเนี่ยมันจืด
ครับ อืม
แต่ตัวนี้หอยจะดีดีกว่าหอยไม่ค่อยร่วงแต่ด้านนอกนี่มันจะแช่น้ำเค็มตลอดร่วง
อ๋อคือ คือมันอยู่น้ำเค็มตลอดยิ่งลึกยิ่งเค็มตลอดอ๋อ
ร่วง
งั้นงั้นงั้นอ่าชาวประมงเขาก็ต้องมีระดับในการเลี้ยง
ใช่
คือคือเลี้ยงทุกโซนนั่นแหละ
ครับ
ทั้งในทั้งกลางทั้งนอก
ครับแต่เราต้องมาหาวิธีใช่ไหม
ครับเออ
ว่าวิธีตัวนี้เรามาศึกษาดูว่าอยู่ด้านในเนี่ยอัตอัตราการที่ว่าปล่อยลูกพันธุ์นี่ไหมโอกาสติดเยอะ
อ่า ครับ
แต่โตช้าเพราะอะไรเพราะน้ำแห้งใช่ไหมื
อ่าฮะ อ ม
แต่ถ้าโซนกลางเนี่ยโอเคมันได้ทั้งสองได้ทั้งนอกได้ได้ได้ในปัจจุบันกันอยู่กึ่งกลาง
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
คือว่ามันดีทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เป็นภาพเป็นโซนที่เลี้ยงคือว่าดีเลี้ยงดีคือโซนกลางเรียกได้แต่เรามันพื้นที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็มีพื้นที่นอกไปเลยบางคนก็มีกลางบางคนก็มีแต่ใน
อ่า อ่า อ๋อ
แต่ถ้ามีในต้องการย้ายไปด้านนอกเราไม่มีพื้นที่เพราะพื้นที่มันจำกัดใช่ไหมเพราะมีแนวเขตที่ชัดเจนไม่สามารถว่าบุกล้ำออกไปนอกเขต
อ่า อืม อ่า อ่า
ที่สาธารณะได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปเช่า
ได้อืม อ่า
ในการขยายหอยนี้
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดปิดไปกับก้อนหิน
พี่ไปบุญเราเอาหอยไปปล่อย
แล้วพาให้บินไป
ถ้าอย่างเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะมีกระชังปลาอยู่ในกระชังใช่ไหมฮะเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงในเล้าในคอกแล้วไอ้เลี้ยงหอยเขาเลี้ยงกันยังไงเห็นไปจับจองพื้นที่กลางทะเลกันเนี่ย
ครับ คือกั้นบริเวณอย่างเดียวใช่ไหม
เอาอะไรกัน
ก็เอาไม้ไผ่อะไม้ไผ่
กันเป็นที่ของ
กั้นกั้นเป็นแนวเป็นเหมือนรั้วรั้วบ้านอ่ะอ่านึกสภาพว่าเหมือนรั้วบ้านรั้วบ้านเราเลยอ่ะ
เออ มันรั้วบ้านเออ ครับผมครับครับ
อ่า พอในรั้วบ้านของเราเนี่ยเราปล่อยหอยเรายับไม่ปล่อยถึงทีเดียวใช่ไหมเราต้องเว้นประมาณสักสามวาจากริมเราก็ตี
อ่า อ่า
หวานไปเรื่อยๆ
ตีอ่า
อ่าวิ่งก็เนี่ยสารลูกหอยไปเรื่อยๆอ่าเราให้มองภาพให้นึกภาพให้ง่ายๆว่า
โอ้ก็คือหวานในน้ำอ่ะ เอ้า อ่า
ทำเหมือนทำนาข้าวอ่ะ
อ่าอ่าหวานข้าวหวานข้าวเออ
อ่า แล้วก็หว่านข้าวอ่าแต่เนี่ยถ้าหว่านข้าวเราหว่านหว่านให้ถึงริมได้ไหมแต่นี่เราต้องเว้นบริเวณ
เออ ใช่ใช่ ออกมาให้ให้มันจำกัดว่าเอ้ย
อ่า
ห่างไปสักสี่ห้าเมตรเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องอ่า
อ่าแล้วเราเราก็ปักแนวใช่ไหมใช้ใช้ทางจากไงทางจากเขาเรียกทางจากใช่ไหม
เออ เออ ครับครับ
อ่าแล้วปักเป็นแนวขั้นไว้ว่าเวลาเหวี่ยงไปให้ให้ปลายปลายถ้าเราหว่านข้าวเนี่ยเราว่าถึงรัศมีได้ว่ามันลงไปรัศมีนั้นพอดี
อ่า อ่า
เราเราเว้นไปสามวาใช่ไหมสามวาจากริมริมต่อรั้วของอีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ เอออ่าอ่า
เผื่อว่าหอยมันใช้เวลาบางทีว่า ไอ้สิบ บาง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 ที่นะสมมติว่าแถวฝั่งบ้านดอนเนี่ยใช่ไหมฝั่งบ้านดอนหน้าเมืองนี่สวนน้ำจืดลุงเลี้ยงใช่ไหมมันเป็นน้ำหวานช่วงนั้นอาจจะเลี้ยงหอยอยู่ที่ประมาณสักสิบสองเดือนสิบสามเดือนสิบสี่เดือนสิบสี่มันอยู่ไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ฝั่งบ้านผมอยู่ประมาณสิบแปดเดือนกว่าจะได้จับ
อ่า ครับ อ่า มันโตเร็ว อู้ ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
โอ้โห
นี่ค่าใช้จ่ายที่ว่าบางบางครั้งมันไม่คุ้มใช่ไหม
อืมมันต้องมีคนนอนเฝ้านอนอะไรดูแลตลอด
ถ้านอนเฝ้านี่ผมให้วันละสองร้อยอ่ะคิดดูว่าวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยวันละสองร้อยเนี่ยประมาณหกเจ็ดหมื่นค่าน้ำมันอย่างเดียวนะ
จากเรือเนี่ยวิ่งไปเฝ้าไปดูไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ คือลูกน้องอ่ะ
คือเหมือนว่าจริงๆอยู่ต้นทุนน่ะคือซื้อหอยอย่างเดียวไม่ต้องมีปุ๋ยไม่ต้องมีอาหารไม่ต้องมีอะไรแต่ค่าดูแล
ไม่ต้องมี ดูแลอ่ามัน
มันสูงมาก
สูงมาก
ฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าบางช่วงที่หอยแครงแพงเนี่ยไม่ต้องไปตกใจ
ใช่
ต้นทุนในการในการดูแลเนี่ยมันสูง
มันสูงใช่
น้ำมันแพงเราน้ำมันยิ่งขึ้นราคาเรายิ่งตาย
ใช่ แต่ถ้าเรายิ่งยงสมมติว่ายอดยอดเพียงเพียงหนึ่งแสนนะคิดดูอ่ะยอดยอดเงินเพียงแสนปีครึ่งได้กำไรเป็นหนึ่งแสนทำมาคุ้มไหมหรอกมันมันถ้ามันดูเงินถ้าเราพูดเลยมันมันก็เยอะอย่างเงินแสนใช่ไหม
ไม่ แต่เราเอาสองร้อยคูณสิบแปดเดือนสิ
อ่าใช่ลองคูณดูดิ
เอาสิบแปดเดือนคูณสามสิบวันเอาเอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยมาคูณกับวันละสองร้อย
ครับ
เป็นล้านนะฮะผมว่าเนี่ย
ครับนั่นแหละ
โอ้โห
ตัวนี้มันมันเราถ้าลงน้อยๆเราก็ไม่ไม่ได้เลยล่ะแต่ที่ที่ที่ทำได้ลงแบบธรรมดาไอ้แต่ชาวบ้านธรรมดา
เออ ครับครับ
เหมือนกับว่าปลูกถั่วปลูกงาอย่างนั้นน่ะใช่ไหมเพราะเราจำเป็นต้องอยู่ในคนพื้นที่พื้นที่เราก็ใช้ทรัพยากรตอนนี้เลี้ยงไปบางทีว่ามันเป็นเงินก้อนใช่ไหมบางทีเราทำงานอะไรเราทำไปเรื่อยๆแต่งานตอนนี้
อ่า เออ อืม อ่า
มันก็เป็นเป็นงานเสริมง่ายๆเป็นงานหลักคือทีเดียวมันไม่ได้
อืม อืม
ก็อย่างที่ว่านะมันมันมีผลเสียหลายอย่าง
อืม
พอปีที่ผ่านมาปีห้าสามเนี่ยปีห้าสามตายหมด
โอ้
ยอดเท่าไหร่ตั้งในในอ่าวนี้คิดดูอะ
โอ้โห
ล็อกละล็อกเราสมมติว่าลงลงต้นทุนไปประมาณสัก ห้าแสนในหนึ่งร้อยไร่สมมติลงไปห้าแสนแต่เราลองนึกดูบวกกำไรที่ว่าหอยมันโตใช่ไหม
อ่า ครับ อ่า
ล้านห้าหนึ่งแปลงล้านห้าคิดดูพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่เสียหายเท่าไหร่
อ่า อืม อืม อืม
ใช่ไหมนี่ต้องครับลองต้องคำนวณ
โอ้โห
พริบตาเดียวไปหมดเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือชีวิตเกษตรกรที่เลี้ยงหอยแครงไม่ได้ว่าจะเลี้ยงได้ง่ายๆดูเหมือนง่ายนะ
ครับดูมาง่าย
หอยแครงแค่วัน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 มันไม่หนีไปไหนหรอก
ไม่หนี
มันอยู่ในพื้นที่เราตัวนั้น
ครับ
คือมันมันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับแต่บางคนเขาไม่ได้มองอัตราการสูญเสีย
อ่าใช่
หอยร่วงวันละเท่าไหร่เคยคำนวณไหม
เราไม่รู้เออ
อ่าเราเลี้ยงแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะพอลงมาแล้วขึ้นได้เท่าไหร่
อ่า ก็ปล่อยเลย
เรามาคำตอบอยู่ที่บัญชี
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหิน แล้วพาให้บินไปแสนไกล เฝ้ามองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้า ลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจ คุยเมฆล่องลอยหยอกล้ออยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะ
พ่อเราชอบซ่อมรถ
อืมพ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลย
พ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอ
อืมพ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วยเขาเหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วย
อ๋อ เป็นครู
บางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อเป็นเด็กวัดบางทีก็เกี่ยวข้าว
ไปชาวนา
ทำถนนแล้วก็ พ่อเธอทำอะไรกันแน่
พ่อเธอทำอะไรกันแน่เนี่ย
นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
คุณผู้ชมครับหอยแครงดูเหมือนจะเลี้ยงง่ายฮะจริงๆคือปล่อยอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจอาหารการกินนี่มันเป็นกินพวกแพลงตรงแพลงต้อนเป็นอาหารที่อยู่ในทะเลแต่สิ่งที่เป็นต้นทุนหลักๆเลยก็คือการดูแล
การดูแล
การที่จะนั่งเรือเข้าไปดูแลยังฟาร์มของเรานะฮะการที่ไปซื้อพันธุ์มาต้องซื้อพันธุ์หอยมาจากมาเล
มาเลย
เพราะเมืองไทยเนี่ยไม่พอแล้วก็พันธุ์หอยเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่
ใช่ ครับเออแต่ว่าน้อย
น้อยอะฮะ
ไม่พอปริมาณที่กับคนเลี้ยง
เออคราวนี้เราจับหอยขึ้นมาแล้วอยู่บนเรือลำแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นกองอยู่อย่างนี้เนี่ยประมาณหกตัน
ครับ
หกตันก็คือ หกพัน กิโล
ปัน
โอ้โห คุณผู้ชมเอาง่ายๆว่า หกพัน กิโลนั้นคุณผู้ชมซื้อหอยตามตลาดเนี่ยราคาเท่าไหร่เอาคูณเข้าไปเลยเรือลำนี้มีค่าเท่านั้น
อ่า
เอาละ พี่ไพบูลย์
ครับ
หอยเราจับขึ้นมาแล้วเนี่ยตลาดต้องการมันก็ต้องมีไซส์เหมือนปลาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์น้อย
ใช่ใช่ใช่
หอยเราคัดแยกยังไงเขาดูกันยังไงฮะไซส์แบบไหนที่ตลาดต้องการ
หอยตอนนี้มันมันอยู่ที่ว่าในพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
หอยที่ตลาดต้องการเนี่ยคือมัน มันจะไล่มาจากตัวตัวตัวใหญ่ก่อนใช่ไหม
ตัวใหญ่ก่อนอ่ะ
อ่าตัวใหญ่
เมื่อถ้าเกิดสุราษฎร์ธานีเขาบอกเมืองร้อยเกาะง้อลอยหอยใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่
<laughs> มันใหญ่ประมาณไหนหอยใหญ่
หอยหอยนะสมมติว่าตอนนี้มันมีอยู่แปดสิบใช่ไหม
อ่า
ถ้าสมมติว่าทางตลาดเนี่ยจับแปดสิบหมดใช่ไหมมันต้องไล่มาเก้าสิบ
อ่า อ๋อคือแปดสิบเก้าสิบคือหมายความว่า
นะ คือหมดแล้ว
แปดสิบโลแปดสิบตัวโลเก้าสิบตัวโลอ่าฮ่า
อ่าใช่ พอมันหมดแล้วมันก็ต้องไล่มาเรื่อยๆไล่สมมติว่าตลาดก็ต้องการเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องการมันต้องหมดใช่ไหมพอหมดเร็วแล้วเอาสมมติว่าไซส์แปดสิบนี่หมดแล้วเอาแต่หลังแล้วก็เลื่อนมาไซส์เก้าสิบพอเก้าสิบหมดไปแล้วมันก็ไล่ขึ้นมาเพราะ
อ่า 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 อ่า
ของคุณผมกินด้วย
เอาจับจากใหญ่มาหาเล็ก
จากใหญ่มาเล็ก
อ๋อคือสังเกตว่าบางช่วงเราจะเจอแต่หอยใหญ่ๆ
จริงๆหอย
บางช่วงเจอหอยเล็ก
เล็ก
อ่า
แต่ช่วงนี้จริงๆหอยไซส์ประมาณร้อยห้าสิบเนี่ยตลาดไม่ต้องการเนี่ยใช่ไหมเพราะยังไงเพราะหอยเนี่ยมันไม่พอเลี้ยงตลาดเพราะไซส์ไซส์แปดสิบไซส์เก้าสิบไซส์ร้อยมันหมดแล้ว
ร้อยห้าสิบตัวโลไม่เอา ครับ อือฮึ นะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไซส์ประมาณไหนฮะอย่างเงี้ย
นี่ อย่างนี้ก็
อย่างที่เราอยู่บนเรือเนี่ย
นี่ประมาณมันไซส์ร้อยถ้าอยู่ไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมแต่นี่หมายว่าอย่างที่จับนี่คือตัวจับโตโตโตจากในในนู้นมาใช่ไหมแต่ตัวเล็กๆมันก็มี
อ๋อร้อยตัวโล อ่า มา อ่า
ใช่ไหมแต่เขาที่ว่าพอใช้ชั่งกิโลคนนับไซส์
อ่า
ตักไปอย่างเงี้ยไม่ต้องเลือกตักจุ๊บลงไปใช่ไหมแล้วเอาไปชั่งชั่งแล้วเอามาเอาเอามานับดู
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ว่ากี่กิโลไอ้กี่ตัวต่อกี่กิโล
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
และหลังจากนั้นเราก็คุยเรื่องราคา
อ่า
ว่าทางตลาดเนี่ยเขาตีให้ราคาเท่าไหร่เราก็ราคาเนี่ยเราไม่สามารถตอบได้เพราะต้องถามตลาด
อ่า อ่า อยู่ที่ตลาดอยู่อยู่นู่นน่ะแม่ค้าทางนู้นน่ะไม่ใช่กับเรา
อ่าพอเรา อ่าเราเช็คเราเช็คไซส์ได้เนี่ยสมมติว่าไซส์ร้อยสามสิบใช่ไหมร้อยสามสิบโทรไปเจ๊เนี่ยร้อยสามสิบซื้อได้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมในฐานะเราเป็นผู้ชำแหละ
อ่า อ่า
เป็นผู้ฐานะแพ้ใช่ไหมที่ว่าเราจับมาแล้วก็ชำแหละ
อ่า เราไม่ได้ตั้งราคา
เราไม่ได้ตั้งราคา
แม่ค้าอยู่กรุงเทพโน่น
แม่ค้าตั้งราคาแต่แม่ค้า
โอ้โห
มันก็หลายแม่ค้ามันก็เรื่องราคามันจะไปตามกลไกของตลาด
อ่า เราก็หาเลยคนไหนให้ราคาดีกว่าขายคนนั้นแหละ
อ่าตัวนี้ ขายคนนั้นแหละ
ไม่สนใจ
ไม่สนใจขาย
อ๋อฉะนั้นหอยแต่ละช่วงก็จะเจอว่าช่วงเล็กช่วงใหญ่
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า ทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหิน แล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้า
พี่คุณครับ
ครับ
เห็นหอยอย่างเงี้ยเต็มลำอย่างเงี้ย ผมอยากจะลงไปดูเขาจับหอยบ้างอยากจะลงไปดูที่พื้นที่ในการเลี้ยงอ่ะ
ได้เลย
ไปไปตอนนี้เลยได้ไหมฮะ
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้น้ำแห้งเนี่ยน้ำแห้งแล้วตอนนี้ต้องไป
อ๋ออย่างนี้ตรงที่เลี้ยงน้ำแห้งเหรอ
ต้องไปพรุ่งนี้
กี่โมงครับ
ตีสี่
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 โอ้โห จะตื่นไปยังไงตีสี่
ไม่ก็ต้องต้องเฉลี่ยเวลาเลยมาถึงที่แพนะตีสี่มามาช่วงไหนก็แล้วแต่แต่ให้ถึงที่แพตีสี่
อ่า เอาตีสี่นะ
แต่ถ้าไม่ตีสี่ไม่ได้ไปแน่นอน
นั่งเรือจากเนี้ยไปที่แพเนี่ยไกลไหมฮะ
ก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลอ่ะ
สิบกว่ากิโล
ครับแต่ไม่ถึงยี่สิบ
อ่ะเพื่อคุณผู้ชมได้เห็นภาพวิถีชีวิตการของชาวประมงในการเลี้ยงหอยแครงตีสี่ผมก็ต้องตื่น
ต้องตื่น
พี่ตื่นกับผมไหมตื่นไหม
ตื่น
ตื่นอยู่แล้วนะฮะ
ตื่น
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันเดี๋ยวผมจะรอจนถึงตีสี่
ได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวดูวิถีชีวิตแถวนี้ไปก่อนตีสี่เราจะไปดูหอยกันไปจับหอยกัน
ไปดู ครับ
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหินแล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้าลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจคุยเมฆล่องลอยยอกลอยอยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เหมือนเทศกาลพาคืนเพลง นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้จะเป็นไรช่างหัวมัน แค่ขอทุกวันและฝันดี
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาก็ประมาณตีสามกว่าๆแล้วครับ พี่ไพบูลย์ก็พาเราออกทะเลนะฮะไปจับหอย
ครับครับ
ตอนนี้เนี่ย หอยที่บอกว่า เรามีแปลงใกล้ แปลงขนาดอ่าอยู่อยู่อยู่ในอยู่กลางอยู่นอก
อ่าครับ
จะพาผมไปแปลงไหนฮะ
แปลงอยู่ถนัดโซนกลางครับ
ขนาดโซนกลางใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เวลาเดินทางเนี่ยจากจากถ้าจากจากบ้านของเราเนี่ยออกไปเนี่ยประมาณกี่นาทีอะครับ
ประมาณสัก ประมาณสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับโดยประมาณครับ
สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าการจับหอยแครงเขาจะจับกันยังไงครับ
ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เหมือนเทศกาลพาคืนเพลง นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้จะเป็นไรช่างหัวมัน
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงพื้นที่บริเวณแปลงเลี้ยงหอยแครงแล้วครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกพี่ๆเขาเนี่ยครับกำลังจะเตรียมจับหอยแครงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้การจับหอยแครงเขาจับกันยังไงตอนนี้ประมาณตีสี่กว่าๆนะฮะตีสี่ตีสี่กว่าๆแล้วครับมาถึงแปลงนะครับแล้วเราก็จะไล่ถ่ายไปยิ่งแต่ตอนเช้าๆนะฮะแดดเริ่มขึ้นเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศแถวนี้แล้วก็การทำงานชัดเจนมากกว่านี้ครับ
แค่ขอทุกวัน ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดติดไปกับก้อนหินแล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้าลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจคุยเมฆล่องลอยยอกลอยอยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เรเกสกาพาคืนเพลง นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน พรุ่งนี้จะเป็นไรช่างหัวมัน แค่ขอทุกวันและฝันดี ต้องมองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้าลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจปุยเมฆล่องลอยยอกล้ออยู่ไม่ไกลตะวันก็ใกล้ตกทะเล ดึกดื่นคืนนี้มีเสียงหัวเราะดับความหนาวด้วยกองไฟที่ลุกโชนล้อมวงบรรเลงบทเพลงจากทะเล เรเกสกาพาคืนเพลง นั่งมองดูดวงดาวระยิบริมชายหาดความสุขไม่ไกลเกินใจนึกฝัน
คุณผู้ชมครับผมได้ออกติดตามพี่ๆเขานะครับ ลงมาจับหอยนะครับ
นี้จะเป็นไรช่างหัวมัน
<laughs> ตั้งแต่เวลาประมาณตีสามกว่าๆขณะนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้าเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้ก็คือหอยที่จับได้ในของเรือแต่ละลำครับจำนวนประมาณขนาดนี้บางเรือบางลำก็จับได้มากกว่านี้ครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยหอยทั้งหมดนี้นะหอยแครงทั้งหมดนี้ก็จะถูกนำไปชะล้างแล้วก็คัดแยกไซส์หลังจากนั้นแล้วก็บรรจุ ส่งจำหน่ายต่อไปครับ
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้าทิ้งกายพาให้ใจลอยทะเล ปล่อยความคิดปิดไปกับก้อนหิน แล้วพาให้บินไปแสนไกล ก็มองดูนางนวลบินพลิ้วปลิวผ่านฟ้า ลมทะเลช่วยพัดมาชื่นใจ คุยเมฆล่องลอยยอกล้ออยู่ไม่ไกล
เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการเลี้ยงหอยแครงของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตะวันอยู่ไกลตกทะเล
และเป็นโอกาสดีของทีมงานรายการของเราแล้วก็คุณผู้ชมครับ ได้มีโอกาสลงไปยังแปลงที่เขาเลี้ยงหอยแครงแล้วก็วิธีการจับหอยแครงขึ้นมาโอ้โหกว่าจะมาเป็นหอยแครงรสชาติอันโอชะอันหวานเนี่ยตามความต้องการของผู้บริโภคเนี่ย ไม่ใช่ยากไม่ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับต้องใช้ระยะเวลาการเลี้ยงตั้งแต่ขั้นต่ำหนึ่งปีแล้วครับ สูงสุดไปจนนะฮะสิบแปดเดือนละปีครึ่งปีกว่าๆนู่นแหละครับ และการเลี้ยงหอยแครงนั้นคุณผู้ชมไม่ได้ง่ายเลยครับต้องอยู่ที่ปริมาณของความเค็มความจืดของน้ำแล้วก็แพลงก์ตอนซึ่งเป็นอาหารของหอยแครงด้วย นี่แหละครับรายการท่องไปกับนายเกษตรได้นำเสนอวิธีการเลี้ยงหอยแครงมาสู่สายตาคุณผู้ชมแล้วครับ สนุกสนานเลยครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ต้องการจะนำหอยแครงไปจำหน่าย พี่ไพบูลย์บอกได้เลยครับไม่มีปัญหาโทรสั่งมาได้เลยครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างนี้เบอร์โทรพี่ไพบูลย์รับตรงเลยครับโทรมาสั่งได้เลยจะเอาเป็นตันเอาเป็นกิโลหรือยังไงก็ว่ากันไปครับพี่ไพบูลย์นั้นเขามีหอยแครงจำหน่ายทุกช่วงทุกวันทุกเวลาตามความต้องการของอ่าคุณผู้ชมครับของพ่อค้าแม่ค้าต้องการเป็นตันก็มีฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยฮะโอ้โหวันนี้เนี่ยที่เรามาดูเนี่ยครับไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ตันครับเฉพาะที่จับเมื่อเช้านี้ที่ผมออกไปตั้งแต่ตีสี่นะออกตีสี่จนมาถึงประมาณเวลาห้าโมงเช้าเนี่ยฮะ คาดว่าวันนี้น่าจะได้เกือบเจ็ดสิบตันครับ เป็นไงครับสนุกสนานไหมครับรายการท่องไปกับนายเกษตรในสัปดาห์นี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ปลดปล่อยดวงใจดวงน้อยให้ลอยไปสุดฟ้า